กรุงเทพยามค่ำคืนไม่เคยหลับไหล แต่ใครจะรู้ว่าภายใต้แสงสีมีวิญญาณร้ายกระซิบก้องอยู่ทุกซอกมุม ยักษ์ ชายหนุ่มผู้ตื่นจากฝันร้าย เห็นเปลวไฟนรกคุกคาม ราวกับเป็นลางบอกเหตุไม่ดี บนแขนของเขามีรอยยันต์โบราณปรากฏขึ้นอย่างลึกลับ ราวกับถูกสลักมาตั้งแต่กำเนิด ข่าวอาชญากรรมสยองขวัญไร้คำอธิบายกำลังแพร่กระจายไปทั่วจอทีวี สร้างความหวาดผวาให้ผู้คน กีรติ นักข่าวสาวไฟแรงกำลังลงพื้นที่ไขปริศนา เธอสัมผัสได้ถึงความผิดปกติที่เหนือธรรมชาติ ยักษ์เดินผ่านจุดเกิดเหตุ เขารับรู้ถึงพลังปีศาจที่คนทั่วไปไม่อาจมองเห็นและสัมผัสได้ วิญญาณร้ายพุ่งเข้าโจมตีกีรติอย่างรวดเร็ว ยักษ์ไม่ลังเลที่จะเข้าช่วย ใช้คาถาโบราณ ปราบมันจนหายวับ กีรติตกใจ แต่ก็เริ่มเชื่อมั่นในตัวยักษ์ว่าเขาไม่ธรรมดาจริงๆ พร้อมจะร่วมมือค้นหาความจริง ยักษ์พยายามหลีกเลี่ยงการพัวพันกับโลกเหนือธรรมชาติ แต่คำสาปเก่าก่อนเริ่มกัดกินจิตใจเขาอีกครั้ง คืนนั้นเขาก็ฝันถึงอดีตชาติของตนอีกครั้ง เป็นภาพของขุนแผนและศัตรูคู่อาฆาตที่รอการชำระ ยักษ์ตัดสินใจไปขอคำปรึกษาจากหมอพราหมณ์อิศวรผู้เชี่ยวชาญด้านไสยเวทโบราณ หมอพราหมณ์เปิดเผยความจริงอัน
This curse will bind you for eternity.
น่าตกใจว่าเขาถูกพันธนาการด้วยกรรมเก่าจากทั้งสวรรค์และนรก ยักษ์เริ่มสืบคดีประหลาด โดยใช้พลังเวทมนต์ตรวจสอบวิญญาณและตามรอยพลังงานมืด เขาก็พบว่า ประตูระหว่างโลกกำลังค่อยๆถูกเปิดออกทีละน้อย ก่อให้เกิดหายนะครั้งใหญ่ ระหว่างการสืบสวน ยักษ์ถูกปีศาจที่แฝงร่างในมนุษย์โจมตีกลางเมืองอย่างดุเดือด ยักษ์อัญเชิญดาบทองคำในตำนานด้วยมนตราโบราณ เข้าปราบปีศาจเหล่านั้นจนสิ้นซาก กีรติบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดไว้ได้ แต่ยังไม่กล้าเผยแพร่ เพราะกลัวว่าใครจะเชื่อเรื่องเหลือเชื่อนี้ ทันใดนั้น วิญญาณโบราณในร่างกุมารทองก็ปรากฏตัวขึ้น เพื่อส่งคำเตือนถึงภัยอันตรายที่กำลังคืบคลาน ยักษ์ตัดสินใจยอมร่วมมือกับกีรติ เพื่อหยุดยั้งหายนะครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ ภาพเงาขนาดมหึมาของมหายมราชปรากฏขึ้น พร้อมคำประกาศ ถึงเวลาชำระบาปของเจ้าแล้ว ขุนแผน ข่าววิญญาณร้ายเข้าสิงผู้คน แพร่ไปทั่วกรุงเทพ ความหวาดกลัวปกคลุมทั้งเมือง ยักษ์เดินทางไปยังวัดร้างริมเจ้าพระยา สถานที่ซึ่งเขาหวังจะพบคำตอบสุดท้าย ที่นั่น เขาพบคัมภีร์โบราณที่บอกวิธีผนึกประตูนรก แต่ปีศาจชั้นสูงก็ปรากฏตัวขัดขวางทันที การต่อสู้ดุเดือดเกิดขึ้นระหว่างยักษ์กับปีศาจระดับสูง เขาใช้ทั้งอาคมและดาบเข้าห้ำหั่นเคียรติถูกปีศาจจับเป็นตัวประกัน ยักษ์ต้องเลือกระหว่างการช่วยเธอหรือคัมภีร์โบราณ ยักษ์เลือกที่จะช่วยเกียรติ เขาถูกปีศาจทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส แผลฉกรรจ์ปรากฏบนร่างกาย หมอพราหมณ์อิศวรเข้ามาช่วยรักษาบาดแผลด้วยพิธีเวทโบราณอย่างเร่งด่วน ยักษ์เริ่มอ่อนแรงลงอย่างเห็นได้ชัด ทุกครั้งที่ใช้เวทมนต์แผลเป็นดำคล้ำก็ยิ่งลุกลาม หมอพราหมณ์ เปิดเผย
His life force is fading, Mani.
ว่า เขา กำลังจะตายทีละน้อย เพราะคำสาป
There is nothing more I can do.
เก่าที่ตามติดมาแต่อดีต กีรติรู้สึกผิด แต่ยืนยันจะอยู่เคียงข้างยักษ์จนกว่าภารกิจจะสำเร็จสิ้น ทั้งคู่เดินทางไปยังสุสานเก่า เพื่อตามร่องรอยของปีศาจที่กำลังพยายามเปิดประตูโลก พวกเขาพบทางเข้าสู่โถงพิพากษา อันมืดมิดและน่าสะพรึงกลัวที่ซ่อนอยู่ใต้สุสาน กองทัพปีศาจมากมายทะลักขึ้นจากสุสาน การต่อสู้ครั้งใหญ่จึงเริ่มขึ้นอย่างดุเดือด ยักษ์ใช้ยันพันธนาการผนึกปีศาจจำนวนมาก แต่พลังชีวิตของเขาก็ถูกดูดไปมากขึ้นเรื่อยๆ เกียรติเผยความจริงอันน่าตกใจ เธอคือกุญแจเปิดประตูนรก ผู้เป็นเป้าหมายของปีศาจทั้งหมด ปีศาจทั้งหมดพุ่งเข้าล่ากีรติ ยักษ์ยอมแลกชีวิตเพื่อปกป้องเธอจากเงื้อมือมารร้าย ยักษ์เข้าสู่โถงพิพากษาเพียงลำพัง เพื่อเผชิญหน้ากับมหายมราชแห่งนรก สายฟ้าและไฟนรกโหมกระหน่ำไปทั่วโถงพิพากษา มหายมราชปรากฏตัวอย่างเกรียงไกร มหายมราชปรากฏในร่างยักษ์ดำสูงตระหง่าน
You dare defy the laws of the underworld?
และประกาศว่า ยักษ์ต้อง ตกนรกสถานเดียว ยักษ์ตอบโต้ด้วย
Your insolence will be your undoing.
ความเด็ดเดี่ยวว่า เขา จะขอเลือกชะตา
Think these chains can hold me, old man?
ของตัวเอง ไม่ยอมจำนน ต่ออำนาจใดๆ
My will is stronger than any.
การต่อสู้ครั้งสุดท้ายระหว่างยักษ์กับมหายมราชก็เริ่มขึ้นอย่างไม่มีใครยอมใคร ทั้งดาบทองคำและมนตราโบราณถูกใช้จนสุดพลัง สะเทือนทั้งสวรรค์และนรก ยักษ์บาดเจ็บสาหัส เลือดหยดลงกับยันโบราณในโถงพิพากษา ดุจหยาดน้ำตา ทันใดนั้น ประตูสวรรค์ก็ปรากฏขึ้นด้านบน ส่งแสงสว่างเจิดจ้าลงมาสู่เบื้องล่าง ยักษ์ตัดสินใจสละวิญญาณของตนเพื่อแลกกับการปิดประตูนรกให้สนิทตลอดกาล ร่างของเขาลุกเป็นเปลวไฟสีทองอร่าม แสงแห่งการเสียสละสาดส่องไปทั่วบริเวณ ปีศาจทั้งหลายกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แล้วสลายหายไปในพริบตา กีรติร้องไห้ เห็นยักษ์กำลังถูกดูดลงสู่ขุมนรกอย่างช้าๆ แต่แล้วแสงจากสวรรค์ก็โอบร่างของยักษ์เอาไว้ พลังศักดิ์สิทธิ์ปกคลุมเขาไว้ทั้งหมด เทพอินทร์ปรากฏตัว บอกว่าการเสียสละครั้งนี้เพียงพอให้ยักษ์ได้ขึ้นสวรรค์แล้ว ยักษ์ยิ้มบางๆ เป็นครั้งแรกในเรื่อง ความสงบปรากฏบนใบหน้าเขา แต่ก่อนที่วิญญาณจะถูกนำขึ้นสวรรค์ มหายมราชก็ใช้พลังมืดดึงเขากลับไว้ ยักษ์ถูกฉีกออกจากแสงสวรรค์ แล้วร่วงหล่นกลับลงสู่โลกมนุษย์อีกครั้ง ยักษ์ฟื้นขึ้นในซากปรักหักพังของกรุงเทพ หายใจหอบด้วยความเหนื่อยล้า บาดแผลทั้งหมดหายไปอย่างน่าอัศจรรย์ แต่หัวใจของเขากลับยังคงหนักอึ้ง กีรติเข้ามาช่วยพยุง และบอกว่าโลกยังคงต้องการเขา ไม่ใช่ตอนนี้ที่จะจากไป ยักษ์มองท้องฟ้า รู้ว่ายังไม่ถึงเวลาที่สวรรค์จะรับเขาไป ชะตากรรมยังไม่จบสิ้น เขาหยิบดาบทองคำคู่ใจขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมสำหรับการต่อสู้ที่ยังคงดำเนินต่อไป ยักษ์เดินออกจากซากปรักหักพังในเมือง ที่ยังคงมีเงาปีศาจแฝงอยู่ตามตึกสูง ตราบใดที่พวกมันยังไม่สูญ ข้าจะไม่หายไป ชะตาที่ถูกสาปยังคงดำเนินต่อไป
ดูจบอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ คิดยังไงแชร์ให้ฟังหน่อยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบายจ้า ไปแล้ว